ดูดิหน้าตาเหมือนลูกมะพร้าวที่ปอกแล้วเลย
โห น่ากลัวจัดอะ
<laughs> โอ้ โอ้โอ้โอ้สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับพี่เอก
แล้วก็พี่ฝนเช่นเดิมค่ะสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Escape
Escape Running Head
เกมจะสนุกขนาดไหนแล้วก็จะหัวใหญ่แค่ไหนไปรับชมกันเลยจ้า
เย้ ขั้นแรกเนี่ยเราก็จะต้องวิ่งผ่านลงไปใน ช่องนี้ครับ
ช่องไหน
<laughs> ช่องนี้ไปเร็ว
เฮ้ยไปแล้วเหรอ
ไปแล้วแต่ว่าเราต้องหาทางไปกันเอาเองนะ
ทางไหนอะ
ทางนี้ดิ
อ๋อเราต้องขึ้นมาบนนี้เหรอพี่เอก
ใช่แล้ว
แล้วตัวนั้นมันจะเป็นยังไงอะหน้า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 โอ้โห
นั่นไง เฮ้ยทางนี้ก็มีแอบอยู่
โห เฮ้ยพี่เอก
ดูมันแอบมองดิ
เฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยอะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหุยหุยหลายตัวเลยอะโอ้
นี่มันนี่มันคนหรือลูกมะพร้าวเนี่ย
โห
โอ้พี่ฝนโดนกินไปแล้ว
พี่ฝนโดนไปแล้วอะดิ
เฮ้ยมาเต็มเลยอะ
ทำไงอะ
แล้วฟิงล่อเข้ามาทำไมฟิง
เอาล่ะ เดี๋ยวเราต้องจุก
ฟิงล่อเข้ามาทำไม
จุกหนีเราไปทางนี้ดีกว่า
ไปด้วย
เร็วเข้าพี่เอกเร็วโอ๊ย
ไหนตามมาอีกสองตัว
เฮ้ยมันมีแอบ มันมีแอบ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้แอบแอบต้องจุกจุกเร็ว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ ยแล้วพี่ฝนลากเข้ามาทำไม
พี่เอกจุกเร็ว
จุกอยู่
เราไปทางไหนแล้วเนี่ย
อะไรแดงๆอะไรแดงๆอะไรตรงนี้
อะไรแดงๆอ่ะนี่เรามีทางขึ้นนี่ไงเออมันมีทางขึ้นเร็ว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 โอ้มันเป็นด่านไปไง
อะไรตรงนี้ไปได้ไหม ขึ้นได้ใช่ไหม โอ้ พี่เอกว่าหน้าตามันเหมือนไอ้นี่เลยอะลูกมะพร้าวเฮ้ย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 
เออนั่นไงดูนี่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 พี่เอกดูนี่ดิโอ้ยมันเป็นด่านด่านไปเหรอ
เฮ้ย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 
เออใช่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 
หลบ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 อ้าวฟิง
หลบแล้วใช่ไหม
ฟิงเอ้ยเอ้ยเกือบไป
เออไปแล้ว ทางไหนเนี่ยไปทางไหนเออ
เอาตัน ตันอะตันตันโอ
นี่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 ขวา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 
้
เฮ้ยพี่ฝนหลบได้พ
ตาย
ี่ฝนหลบได้พี่ฝนหลบได้กันหลบได้โอ้ไปแล้วไปแล้วอ้า
ไปแล้วพี่เอกกำลังตามไป ทางนี้ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหม ดูดิหน้าตาเหมือนลูกมะพร้าวที่ปอกแล้วเลย
โห น่ากลัวจัดอะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวไปทางไหนเนี่ย
โอ้ โอ้
เดี๋ยวก่อนหาทางไปก่อน
อะไรมากันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เออมากันเต็มเลยอะเดี๋ยวเราต้องหาทางไปอะพี่เอก
พี่ฝนไปได้แล้ววะ
โอ้พี่ฝนกำลังหนีไปอะตอนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยตามมาทางนี้ก็ได้นะ
เราเข้ามาทางนี้เออ
โอ้โหแล้วพี่ฝน
มาเร็ว พี่เอกเร็ว
พี่ฝนโอ้โหพี่ฝนพาเพื่อนมาเต็มเลย
เอาโอ้โหดูดิตายต่อหน้าต่อตาเลยอะแล้วพี่ฝนจะไปทางไหนอะโอ้ข้างหน้ามันมีตรงนั้นไง เดี๋ยวต้องวิ่งไป
ตรงไหนตรงไหนเอ้ยหลบหลบ
โอ้โหมาเต็มเลยพี่เอกเร็วพี่ฝนรอตรงนี้เร็ว
อื ม
พี่ฝนรอแอบตรงนี้ก่อนแอบ
ตกลงพี่ฝนรอหรือพี่ฝนล่อมันมาเนี่ย
พี่ฝนรอพี่เอกเนี่ยโอ้โหมันมาแล้วค่ะพี่ฝนต้องรีบไปแล้วล่ะ
พี่เอกเพิ่งจะถึงสีแดงเองเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โหโดดลงไปตรงหน้าพอดีเลย
ข้างล่างเต็มเลยนะจะบอกว่าข้างล่างเต็มเลย
พี่เอกกำลังวิ่งหนีตามมาเนี่ย
พี่เอกเร็วเข้า
พี่เอกก็ตามพี่ฝนมาเนี่ยเอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โหเกือบไปดีนะเอาหน้า
อืม ตรงนี้มีแอบ
เอาหน้าไถกระจกทัน
เฮ้ยมันมีแอบอ่ะพี่เอกเร็วพี่ฝนขึ้นมาบนนี้แล้วเรามีที่พักหนึ่งที่
เฮ้ยโอ้โห โหเกือบไปดีนะจุกเจอตัวเออ
โอ้โห เจอยัง
เราจะไปยังไงอ่ะ
โอ้ยตัวใหญ่มากอ่ะ
เออ
แล้วเราจะไป <laughs> แล้วข้างล่างโอ้โห
โอ้ยตายแล้ว ใช่เหรอพี่ฝนมาทางนี้ใช่เหรอ
นี่นู่นนู่นทางนู้นทางนู้นพี่เอกมาเร็วนี่เร็ว
ทางนี้ได้ใช่ไหมเอ้ยมีแอบอยู่โหมันมีแอบมันมีแอบมันมีแอบ
เห็นแล้วนี่นี่นี่ทางนี้เร็ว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  เร็วเฮ้ยเพื่อนคอย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ยได้อยู่โอ้ย save เดี๋ยวเดี๋ยว
แอบมันแอบเฮ้ย save ได้ save ได้ นี่ใช่ save ไหม
save ผ่านก่อน
save
save ก่อน
save เออ โหตกใจหมดเลยเลี้ยวเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยต้องมีคนไปล่อแล้วว่ะ
เออเดี๋ยวขอ save ก่อน
มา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 
มาเร็วเร็วเร็ว
อ๋อล่อแล้วล่อเข้าไปทางนี้โอ้
เอ้ ยเอ้ยผ่าน
ย เอ้า
ไปแล้ว พี่ฝนจุกเอา ปึ๊บกระโดดหลบแล้วจุกเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนผ่าน
พี่ พี่กระจุก พี่กระจุกพี่กระจุกเอ้ยเอ้ยเรากระโดดข้ามหัวมันได้ด้วย
เร็ว เร็ว เฮ้ยเออกระโดดข้ามได้มาเร็ว
เฮ้ย
ปึ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว stage ที่สอง
เย
เข้าแล้วเข้าแล้วเร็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 ว้เร็ว
ฟึบ
ฟึบ
อ้าวไม่เห็นมันไปไหนเลย
ไปแล้ว
อ๋อไปแล้ว โอ้โห
โอ้ยแล้วยังไงต่ออ่ะ
ไหนเนี่ย ไปทางไหนอ่ะ
เราต้องเลือกประตูอ่ะพี่ฝนคิดว่านี่พี่เอกพี่ฝนทางนี้เห็นว่ามันมี
มีประตู
มีไอ้เจ้าตัวนี้เฝ้าอยู่นะ
ไหนซ้ายก็ขวาทางเนี้ยเหรอขวาเนี่ยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ขวาเนี่ย มันมีเจ้าตัวนี้เฝ้าอยู่นี่ไง
ไหนอ่ะเฮ้ยโอ้โหโผล่ไปเจอเลยอ่ะมันวิ่งเร็วมากอ่ะ
มาแล้วนี่ไง ใช่โผล่มาแล้วเจอเลยอ่ะ
เอ้ยใช่เหรอมันไม่ใช่นะพี่ฝน
ไม่รู้ดิเราจุกไปอ่ะจุกมาจุกไปอ่ะ
เฮ้ยทางนี้มาทางนี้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 
ใช่หรอ เออเออได้อยู่
โอ้ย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 
แสดงว่ามันเข้าประตูไม่ได้แน่เลยอ่ะเฮ้ยผ่านผ่านเฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าดัน
โอ้ย เพื่อนเพื่อน
<laughs> โห
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้ยพี่เอกพี่ฝนไปไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล่อดิล่อล่อเอาเพื่อนไปแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไปแล้วเอ้
เดี๋ยวพี่เอกมาล็อกให้
ยมาแล้ว
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลย
อุ้ยตรงนี้ตรงนี้เต็ม วันนี้เรา
ทางเนี้ยเหรอ
เออน่าจะไปได้นะไม่รู้เหมือนกัน
เอ
พี่ฝนนั่นมันตัวอะไรอ่ะ
อ
มันตัวมะพร้าวเผาอะจอร์ด
พี่ฝนเต็มไปหมดเลย
ดูดิ เออมันเต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกจะวิ่งออกไปล่อมันก่อนนะ
พี่ยังไงอ่ะโหทางนี้
เฮ้ยทางนี้
เปียกไปก่อนเลยพี่ฝนล่อให้แล้ว
เอาไปได้เลยไปได้เลย
เออก็พี่ฝนล่อมันอยู่เมื่อกี้
พี่ฝนออกมาดิ
ออกไปยังไงล่ะมันเฝ้าอยู่เนี่ย
ออกมาเลยออกมาเลย
เฮ้ย
ตรงนี้ก็มี
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยเร็ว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 ้
โอ
เร็ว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 
ตรงนี้ก็มาเอ้ยเอ้ย
โอ้ยไปเร็วเร็วเข้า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 
โอ้ เฮ้ยเพื่อนเรา
นั่นไงเฮ้ยนี่
เอ๊ะทำไมฟิงหน้าตาเปลี่ยนไป
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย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 โอ้โหเต็มหน้าเลยอะ
เฮ้ยชั่วอะไรเอ้ยโอ้โห โดนเหรอเอ้ยโอ้โหโดนอุตส่าห์ไปดูพี่เอก
ฮึบโดด
เต็มหน้ากันปึ๊บฟับ นี่เข้านี่ทางนี้เหรอปึ๊บฟับเฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยโดด โดด เป็นไงบ้าง ฮึบโดดโดดตายอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บโอ้ตายอ่ะไม่รอดอ่ะคราวนี้มาเร็วอ่ะ
มันต้องแบบโดดเร็วๆโดดเร็วๆโดดเร็วๆโดดโดดเดินเอาหน้าไถแล้วก็โดด
คราวนี้มาเร็วมากปุ๊บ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  เออเอาหน้าไถเอา ประตูมันอยู่ทางไหนเนี่ยประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่
นี่นี่วิ่งวิ่งเอาหน้าไถเอาไม่ต้องกระโดดก็ได้
ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่อึ๊บ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยครั้งนี้ไม่ทันทางนี้ไม่ทันทางนี้ไม่ทันเฮ้ย
เออ พี่ฝนอีอีตัวเนี้ยมัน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 ขวางอยู่อะ
ฮะ เออมาเร็วเข้าทางเนี้ยพี่ฝนได้แล้วนะมาเร็วเข้าพี่เอกเร็ว
ฮะพี่เอกเลยมาต้องนานแล้ว
เอาเลยมาแล้วเหรอ
เออ
เอาเลยไปแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวตรงไหนแล้วอะ
เนี่ย อยู่เนี่ยเดี๋ยวพี่เอกไปล่อทางนู้นดู
ฟึบ อ๋อมันอยู่นี่พี่เอก
เฮ้ยมัน save ได้เลยตรงนี้มาเร็วมาเร็ว
กำลังไปกำลังไปรอเดี๋ยว
โอ้โห
แอบอยู่แอบอยู่รอเดี๋ยวโอ้นี่ไงโอ้ยได้แล้ว
พี่เอกว่ามันหลอนๆนะดูดิ ดูหน้าดิอะ
โอ้โหดูหน้ามันดิน่ากลัวมากเลยอะ
เฮ้ยนาย
หน้าเหมือนมะพร้าวเผามากเลยอะ
เออเหมือนมะพร้าวแล้วปอกด้านนี้เข้าไปที่เนื้อ
เออดูดิ
<laughs> ตกลงนี้มันมันเรากำลังหนีมนุษย์มะพร้าวเผาอยู่ใช่ไหม
ใช่น่าจะเป็นมนุษย์มะพร้าวเผาอะเฮ้ยมาแล้ว
เอ้ย เฮ้ย ดูดูมันทำหน้า
เออเขาแอบอะเขาแอบเราต้องไปข้างหลังแล้วล่ะ
ต้องตรงนี้ต้องตรงนี้
ทางไหนดีอะ
นี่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 
ทางนี้หรอ
ใช่พี่เอกว่าทางนี้แหละ
พี่เอกก็มั่วได้ใจจริง่เฮ้ยได้ไงประตูโอ้โหสุดยอด
นี นี่ไม่มีตัวอะไรด้วยเอ้ย stage สามแล้วไปดิไปไปไป
สุดยอด แต่สามโหสุดยอดเลยอะพี่เอกยอดมาก
โอ้โหนั่นอะไรเนี่ย
<laughs> โหเขาวงกตอะ
What
เฮ้ยพี่เอกอยู่ไหนอะ
พี่เอกขึ้นมาแล้วไง
เฮ้ยแล้วอยู่ไหนอะโอ้คนละฝั่งเหรอ
โอ้เราอยู่กันคนละที่แต่ต้องไปตรงกลางใช่ไหม
โอ้น่าจะอยู่กันคนละที่แล้วล่ะโอ้ตายแล้ว
เอ๊ะตะกี้เมื่อกี้นี่น้ำนี่นะ
โอเคเวทีพี่ฝนเห็นแล้ว
เอาทำไมแล้วพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนไม่รู้เหมือนกัน
โอ้อยู่ไม่ใช่คนละคนละฝั่งคนละเซิร์ฟเลยอ่ะแล้วมันไปอยู่คนละเซิร์ฟได้ไงอ่ะ
มาแล้วโอ้นี่มาอยู่กับเพื่อนเดี๋ยวตามเพื่อนไปดีกว่า
เออแต่ตอนนี้
โอเค
ตอนนี้พี่เอกอยู่กับน้ำอ่ะ
ตอนนี้พี่ฝนอยู่กับฟริงอะ
เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันแบ่งกันยังไงเนี่ยเฮ้ยนี่ไงมีตรงกลางนี่ไงอ้าวพี่เอกมาเจอ เจอใครอ่ะใช่โบนัสไหม
เพื่อนโหเพื่อนนำเราดีมากทางไหนเพื่อน
โอ้
ทางไหนเพื่อนมาเร็ว
คนนี้ใครอ่ะ
ทางไหนเพื่อนเร็วเพื่อนนำ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
โหทางนี้เพื่อนโหยังขึ้นมาไม่ได้
อ๋อนี่ไม่ใช่ไม่ใช่โบนัสแต่ว่าเป็นน้ำนั่นเองตรงนี้มีสามอัน
เฮ้ยมีที่พัก เฮ้ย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 โหเกือบไป ทางไหนฟิงทางนี้เหรอ
ไปทางไหนดีอะ เราต้องไปทางไหนอะ
โห เฮ้ยเฮ้ย
น้ำเราไปทางไหนกัน
ทางไหนเพื่อนทางนี้เหรอ
โห
ทางไหนแน่
โหโหอ้อมทางนี้สิรออะไร
ทางไหนทางไหน ทางไหนฟิง ต้องล่อมันใช่ไหม
เราอยู่ตรงไหนเนี่ย
โหโหมาแล้ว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 
ฮึบฮึบมีเพื่อนรออยู่มีเพื่อนรออยู่ด้วย
ฮึบ
พี่ฝนอยู่ไหนอะ
พี่ฝนออกมาเอ้ยเออโอ้ไปกับเพื่อนแล้วอ่ะโอ้ตรงนี้มีสองชั้นอ่ะว้า
แล้วตรงนี้
ย
ตรงนี้จะไปยังไงอะ
ไปมาแล้วมาแล้ว
ตรงนี้ไปยังไงอะไม่มีทางกระโดดอะ
มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำไมอ่ะ ทำไมเราหลงทางอ่ะ
เฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อทางไหนเนี่ยทางนี้เหรอโอ้นึกว่าเราจะหลงทางซะแล้ว
ฮึบ ฮึบ โหพี่เอกกับอ้อมอ้อมหลบมาพี่ฝน อยู่ไหนแล้ววะ
พี่ฝนก็อ้อมหลบมาเหมือนกันมากับเพื่อนเป็นฝูงเลยอะตัวเนี้ย
เหรอแต่เพื่อนทางฝั่งโอ้
โดนแล้วเหรอ
ตกใจหมดเลย เออเพื่อนทางฝั่งพี่เอกอะมองเท่งกันหมดเลย
เฮ้ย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 
เราต้องไปทางนี้
โอ้โห
อ่า
มันเอ้ยได้อยู่
แล้วก็ไอ้ตัวนี้อยู่ทางนี้ฮะเราก็กระโดดไปทางนี้เราก็กระโดดไปทางนี้แล้วก็มีตัวแอบอยู่นี่
เฮ้ยมันแอบเราอะมันหลบเราอะโอเคเพื่อน โอเค
โห
เพื่อนได้ได้ได้เพื่อนล่อให้อ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
หน้า หน้าเขาหลอนๆนะไอตัวเนี้ยเนาะ
โหนี่มีสามชั้น เราต้องไปทางไหนอะเพื่อน ตกลงทางไหนแน่
มาแล้วมาแล้วนี่นี่อยู่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางไหนแน่เนี่ย
ทางนี้พี่เอกจำได้พี่เอกจำได้
นี่ต้องมาทางนี้ฮึบโอเคนั่นไงเจอทางแล้ว
นี่พี่เอกเอ้ยเฮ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 ้ย
<laughs> โอเค โอ้ย พี่เอกไปไหนแล้วอะ
พี่เอกอยู่นี่พี่เอกอยู่มุมมุมเนี่ยกำลังจะมาทางนี้
ทำไมเราอยู่กันคนละเซิร์ฟหรอ
ไม่รู้มาไงก็ไม่รู้แล้วพี่เอกมาเจอน้ำเฉยเลยเมื่อกี้เราอยู่กับคนละเซิร์ฟกับน้ำอ่ะ
ใช่เดี๋ยวนะพี่ฝนตอนนี้กำลังจะแบบหาทาง เออพี่เอกไม่ได้อยู่ด่านนี้แล้วว่ะฟิงทำไงดีอะ
ขึ้น ขึ้นยังไงอ่ะ
เราต้องไปแล้วล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกต้อง
เราต้องไปทางนี้
save ไว้ก่อน
มาเร็วเข้า
เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันใหม่
ฮึบ มาเร็วเข้าฟิงฮึบโหไปทางไหนเด็ทางนี้ก็แล้วกัน
เย้ย เฮ้ย หลบสองชั้นแบบดิจิตอลโอ้
ฮึบ โอเค
โอ้อยู่ดีๆก็โผล่มา
โห
โอ้เสียใจด้วยนะน้ำแต่พี่เอกต้องไปก่อนแล้ว
ไปทางไหนอะทีเนี้ย
เฮ้ยพี่เอกเจอตรงที่มันเป็นวงเยอะๆอ่ะใช่ตรงนี้ป่ะ
เออพี่ฝนก็เจอวงเหมือนกันเนี่ยต้องไปทางไหนยังไม่รู้เลยอะ โอ้โห โอเคเอาใหม่
เฮ้ยพี่เอกมาถึงแล้ว stage สี่เดี๋ยวพี่เอกไปรอฝั่งนู้นก่อน ให้พี่เอกเจอพี่เอกเจอฟิงแต่ไม่เจอ
พี่เอกอยู่ไหนอะ อ๋อพี่
แต่ไม่เจอพี่ฝน <laughs> ตกลงมันยังไงเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย
เอางงเลย
โอ้ย โอ้ยแล้วนี่ต้องไปคนเดียวเหรอ
เออเดี๋ยวเราอาจจะไปเจอกันได้สักด่านหนึ่งอะนะ
โห
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ฝนเจอใครอะเพื่อนอะเพื่อนใหม่โอเคพี่ฝนไปละ ฮึบ
เฮ้ยตัวอะไรเต็มไปหมดเลย
อ๋อเยอะมากเลยอะ
โอ้โห โอ้พี่ฝน มันมีตัวใหญ่อ่ะ
เออทำไงอะเราต้องกระโดดไปอะต้องขึ้นตรงเนี้ย
เราต้องแบบล่อเขาก่อนอ่ะต้องล่อเขาออกมาก่อนเขาไม่ยอมมา
ยังไงก็ต้องขึ้นน่ะ ไม่ต้องล่อเลยพี่เอกพี่ฝนอ้อมเอา
อ้าวอ้อมได้เหรอ
เอ้ยหล่นพี่ฝนเข้าประตูอะไรมาก็ไม่รู้อะเฮ้ยหล่นน่ะ
พี่เอกยังไม่เข้าเลยพี่เอกยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ
โอ้โหหล่นน่ะ
อยู่ตรงด่านที่แบบมันจะเป็นเหมือนกระโดดขึ้นเหมือนออบบี้อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพี่เอกเจอบันไดแล้ว
เฮ้ยพี่ฝนมาทางผิดเออนั่นแหละขึ้นบันไดไปแล้วก็เลือกประตูไหนประตูนึงอะ
พี่ฝนขึ้นบันไดไปเหรอ เราไปประตูไหนรอดอ่ะ
พี่ฝนประตูทางซ้ายพี่ฝนเลือกประตูซ้าย
save ก่อนดีกว่า ประตูซ้ายนะ
อึ๊บโอเคได้ดาวละ
โห ประตูไหนมันก็มีหน้าไอ้พวกนี้อยู่ทางนั้นน่ะ
พี่เอกพี่ฝนได้ดาวมาแล้วอะ
ดาวไปทำอะไรอ่ะ
ดาวมาทำอะไรไม่รู้อะแต่เป็นจุด save อะที่มันมีดาวอะแล้วตอนนี้ก็ต้องแบบ
เฮ้ยพี่เอกเจอประตูทางออกอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยเจอใครแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหแต่ตรงเนี้ยโอ้โหเยอะมากเลยอะ
พี่เอกเจอลิลลี่ เฮ้ย
เยอะมากอะ
ดาวดาวดาวไว้ทำอะไรอ่ะ
เก็บมาเก็บมาแล้วก็แบบหาทางไปต่อพี่เอก
อยู่ไหนกันเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหโดน
นี่มันเป็นแดนสนธยาใช่ไหมเนี่ยเราแบบจะอยู่กันมั่วไปหมดเลย เฮ้ยพี่เอกถึง stage ห้าแล้ว
ใช่ใช่ถึงแล้วพี่ฝนอีกนิดเดียวเมื่อกี้
อ้าว
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
ดันเผลอไปแตะเขาให้ซะแล้วพี่ฝนรีบมาเร็ว
เต็มเลยอะ รอเดี๋ยวนะแป๊บนึง
เหลืออีกหนึ่งที่เหลืออีกหนึ่งที่เราอาจจะมาเจอกันที่นี่ได้
พี่ฝนกำลังไปเหมือนกันเมื่อกี้เจอประตูแล้วว่ะนั่นไงมันไงเจอแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละโอ้ปรากฏว่าเป็นประตูเดิม
เจอแล้ว เฮ้ย
เข้ามาเลย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เย
เจอกันไห้มเนี่ยเราจะเจอกันไหม
เย้เอ้
ไอ้ไอ้
ย
ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้เดี๋ยวขอเต้นหน่อยขอเต้นหน่อยโอ้โห
โอ้ในที่สุดก็กลับมาเจอกันโอ
โอ้ในที่สุดโอ้้ย
มันเกมอะไรเนี่ยมั่วไปหมดเลย
โอ้โหใจแป้วมากเลยอ่ะเมื่อกี้
พี่ฝนข้างบนมีดวงจันทร์
ใช่ดวงจันทร์สวยมากแต่แบบเจ้ามะพร้าวเผาเมื่อกี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออมนุษย์มะพร้าวเนี่ยเนาะสุดยอดไปเลย
ดูดิเห็นไหม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปด่านนี้ด่านสุดท้ายดีกว่า
เออด่านสุดท้ายดีกว่านะ
ไม่ไหวแล้ว
โอเคนะทางไหนอ่ะ
ไปทางไหนอะทางนี้เหรอ
เราต้องดูทางก่อน
เย้
ทางนี้เลยเหรอ
มันใสอะมันดูไม่ได้ต้องวิ่งไป
เออมันใส
ด้วย skill จุกที่แสนมั่วของพวกเรา
มาเร็ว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 
ขั้นแรกต้องหลบแบบดิจิตอล
เปียกเร็ว เออมันใสกันมันใสกันแต่ว่ามันบังเอาไว้นะนี่ไงโอ้ยเพื่อนเอามาแล้ว
ใช่เหรอ เพื่อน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  เพื่อนเอามาแล้วให้ให้เพื่อนเอาไปก่อน
เพื่อนเอามาแล้ว
เพื่อนพาไปเลย อ๋อมันต้องไปทางนี้เหรอ
อ๋อมันต้องเออมันต้องหลบไงเออมันต้องไปทางนี้เอาละเอาละพี่เอกพี่ฝนกระโดดหลบมาแล้ว
เราทำไง เราก็กระโดดข้ามหัวมะพร้าวไปเลย
ใช่พี่ฝนกระโดดข้ามหัวมะพร้าวมาเลยเฮ้ยพี่ฝนมาแล้วพี่เอกเร็ว
โอ้ โอ้พี่เอกโดนนะดิ
พี่เอกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
<laughs> ตามหลังมาเนี่ย ไปเลยไปเลยเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
เร็วเข้าเร็วเข้าพี่ฝนรอตรงนี้แหละ
อ้าวแล้วไม่ลอยอยู่งั้นนะ
มันใสไง
อ๋อเป็น stage save ใช่ป่ะ
ใช่ใช่มันที่ save มันไม่ใช่ที่ save นะมันเป็นที่พักเฉยๆมาเร็วเข้าโหตายต่อหน้าต่อตาเลยมันใสมากเลยอะทุกคนดูดิ
โอ้เต็มหน้าเลย นะ พี่เอกคงไม่กินน้ำมะพร้าวอีกนาน <laughs> เฮ้ย
เอ้ยโอ้
มะพร้าวมะพร้าว
เร็วๆจุกมาจุกมาเร็วเร็ว
จุกมาจุกหลบไปเอ้ยโดนได้ยังไงเนี่ย
เออจุกมาจุกมาโอ้โหกระโดดดิกระโดดดิกระโดดผ่าน
เราอุตส่าห์แบบจะหลบแบบพิ้วๆ
กระโดดได้อยู่กระโดดผ่านอยู่ น้ำมะพร้าวเผาเนี่ยโอ้โหน่ากินนะแต่ว่าถ้ามาหน้าตาแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะทุกคนดูดิ
ทางนี้ไปได้ไหม เย้ย มา มาดิมามา
เปียกเร็ว
มันไม่มาต่อ
เฮ้ยแล้วเว้ยโอ้โห
หลบนี่หลบหนึ่งตัว
ดบหลบหลบหลบโอ้เหือ
หลบหนึ่งโดดหนึ่ง อะไรอ่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่เอกหลบน้ำมะพร้าวก่อนนะ
คือแล้วแบบเขาไม่แบบไม่ขยับเลยนะนี่ไงเห็นไหมบอกแล้วว่ามันกระโดดได้
อืม อืมอืม มันกระโดดได้ไงแต่ว่าแบบกะจังหวะไม่ดีโหตาลายหน่อยนะครับ
ใช่ มาเร็ว
แบบนี้ก็ตาลายหน่อยนะน้องๆที่ดูอยู่นะ
เพราะแบบมันกระโดดตลอดใช่ข้างหน้าน่าจะเป็นที่ save แล้วล่ะ
ทางไหนเนี่ยทางนี้เหรอ มี save ไหมเนี่ย
มีที่ save ข้างหน้าแต่ว่าไม่รู้เราจะผ่านเปล่าไงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นพี่เอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วพี่เอกดึงมาให้แล้วอือแล้วมันตามพี่เอกอย่างเดียว <laughs> มาเลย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 
เอ้ยพี่ฝนกะมาแล้วว่ะแต่ว่าแบบโดนอะ ฮึบโอเค
เอ้าเฮ้ยพี่เอกเจอทางตัน
ฮึบมาแล้ว
เอาพี่เอกมาทางตันนะ
ทางตันเหรอ
ใช่ทางตันเราต้องกลับอ่ะ
ฮึบทางนี้เหรอ
โอ้โหตาย
มาแล้วว่าเออเสือ เฮ้ยทางตันเหมือนกันน่ะ
งงอ่ะงงทางอ่ะ
ฮึบโอ้ยทางตันน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอาตัวรอดแล้วล่ะพี่เอกพี่ฝนเจอทางแล้วอะ
เฮ้ยโดนกระแทกด้วยอ่ะโอ้โห โหดร้ายแท้
พี่เอกพี่ฝนเจอทางแล้วนะ
อ้าวพี่ฝนรอดแล้วเหรอ
เออ มาแล้วพี่ฝนเจอที่ save แล้ว
แล้วพี่ฝนจำทางได้ไหม
จำไม่ได้ตรงกลางอะ
ตรงกลาง
ใช่มันตรงกลางมันใสๆตรงกลางอะพี่เอกต้องมาเองอะ
<laughs> เป็นประโยชน์มาก
โอ้โห โอ้โห
<laughs> นะ
แล้วจะรู้ว่า
สนุก
ทางต่อไปนี่มันแบบโอ้โหสุดยอดเลย
สนุกจริงๆเฮ้ยมีคนดึง
เอกเร็ว
ตายอ่ะ โห
โหมันใสจริงอะ
มันใสแล้วแบบ
ใช่ใช่
หลอกตาไง
เออเข้าเร็วเข้าเดี๋ยวก็ถึง
แล้วไอ้มนุษย์มะพร้าวนี่มันยังไงเนี่ยโหเป็นศพไปเพื่อน
เร็วเข้าเพื่อน
ข้ามยังไงละสามลูก
มะพร้าวสามลูก
เพื่อนดีมากเพื่อน เพื่อนดีโหโดนเต็มหน้าเลย ทำไมเพื่อนลากมาทำไมตรงนี้ หมดเลยทุกตัว ไปเลยดีมาก ฮึบเอาหน้าไถๆเอานะจ๊ะ ฮึบข้ามไปแล้ว เอาเผาเผาฮึบจุกหลบทางซ้ายแล้วก็ตรงไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงไหนอะ
ใกล้ถึงที่พี่ฝนอยู่นี่ไง
มีฝนอยู่ตรงนั้นน่ะเหรอ
นี่ไงเร็วๆเข้าพี่เอก
ติดหน้าเขา
โหมันใสมากเลยอะ
ติดหน้าเขาเขาก็เลย ก็เลยไม่ไอ้นี่ใช่ไหม ฮึบโดดเอาดีกว่าอันตราย
มาเร็วมาเร็ว
มันต้องไปข้างล่างใช่ป่ะ ไปข้างหลังนี่ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ฝนพาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกโดนล้อมละ ดึงมาได้แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วคราวนี้ผ่านแน่นอนทางนี้ใช่ไหม
เออมาเลยนั่นแหละทางนั้นแหละมาเร็
มาแล้วมาแล้วเย้
ว
โหแล้วเพื่อนเราหายไปเฉยเลย
มาเร็วมาทางนี้
พี่ฝนมันมีอันนี้อยู่นะ
มีอะไร
อ๋อที่ save อยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ที่ save อยู่ทางนี้
โหพี่เอกก็นึกว่าตรงนั้นที่ save ของเราซะแล้วเนี่ยเหรอ
ใช่ตามมาแล้วตามมา
มันโดนอ้อมอีกแล้วอ่ะ
มาเร็วนี่ไง
โห
ถึงแล้วขึ้นข้างบนแล้วจะเซอร์ไพรส์มาก
หลอกแล้วหลอกอีกหลอกลวง
เซอร์ไพร
เออหือ
ส์
ก็
เซอร์ไพรส์
พี่เอกคิดว่าเราน่าจะไปรอดนะด่านเนี้ยแต่ว่าถ้าไปไม่รอด
เฮ้ย
ส่ายหัวงั้นทำไม
ทางไหนดีอะ
ก็ต้องอ้อมอ่ะ
เนี่ยมาทางนี้เร็ว
ทางนี้ทำอะไรได้เนี่ย
โดด
โห
มะพร้าวเผาอยู่ข้างล่างเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ
โดด้
ฮือลงไปนี่แบบโดนลุมถึงแน่นอน
ปึ๊บ นี่ไงถึงแล้วเย้
เฮ้ย โอ้ย
มานี่ก่อนเร็ ว
<laughs> ในที่สุดก็รอด
โอ้ ยในที่สุดเราก็ผ่านเห็นไหม
โอ้นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
โอ้โห เอาเราเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเกมนี้โอ้โหพี่เอกกับพี่ฝนนี่แบบกว่าจะผ่านด่านมาได้ทุลักทุเลมากๆเลยนะคะแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะวันนี้พี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกเท่าที่เหลืออยู่เนี่ย
<laughs> ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้าโห
เฮ้ย ในที่สุดเราก็ผ่านด่านมะพร้าวเผามาจนได้
ใช่แล้วปุกปิกตัวสั่นเลยไม่ร้องไม่พูดไม่อะไรเลยโอ
<laughs> เอ้อ น่าสงสาร
น่าสงสารจังอ้าวแล้วนี่ใครมาบังเนี่ย
<laughs>
<laughs>